เลข3บ้านใครที่มีเลข3ให้สังเกตตัวเองนะใจร้อนมุทะลุแบบใครทำอะไรผิดใจนิดนึงก็แบบโกรธง่ายทุกคนโกรธง่ายใจร้อนแล้วก็อะไรนะ จะอะไรนิดหน่อยก็จะทะเลาะแบบกับลูกกับสามีกับพ่อแม่ อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำอะไรครึ่งๆกลางๆแบบว่าเกือบจะสำเร็จแล้วแล้วก็ทำไมมันใจร้อนอ่ะจะเอาให้ได้ดั่งใจอ่ะคนที่มีเลข3อยู่ในบ้านนะคะบ้านเลขที่ที่มีเลข3ก็คือแบบ จะเป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าใจร้อนอ่ะจะให้สำเร็จเร็วๆหรือว่ายังไม่สำเร็จสักทีก็เมื่อไหร่จะสำเร็จเนี่ยหรือว่าใครทำอะไรไม่ถูกใจนิดนึงหรือว่าใคร คือมันจะ เหมือนมันจะโมโหง่ายอ่ะทุกคนมันจะแบบว่า ยิ่งแบบ double อีก ยิ่ง <laughs> double อีกนะคะ double นี่คือกินหัวได้ทั้งคนนอกคนในอะไรอย่างงี้นะคะคือโดยประมาณนะทุกคนฟังไว้เป็นเรื่องสมมุตินะคะคนที่มีเลขที่3เนี่ยก็คือแบบว่าใจร้อนจะต้องแบบทำไมมันไม่ได้สักทีทำไมไม่เป็นแบบนี้สักทีคือแบบทำไมมันไม่สำเร็จแบบนี้ทำไมมันไม่ได้แบบนี้หรือหมาเห่าแมวร้องอย่างเงี้ยก็หงุดหงิดเสียงดังอุ้ยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกหรือว่า คือเห็นอะไรก็หงุดหงิดนะทุกคนเพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างมันเป็นดั่งใจแต่สิ่งหนึ่งของคนหมายเลข3ให้สังเกตตัวเองนะโคตรขยัน ขยันก็ขยันผิดที่จริงๆทุกคน ขยันแต่มันขยันผิดที่คือเลขที่3มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนขยันอยู่นะแต่ขยันผิดที่ พอมันถูกที่จะดีก็ไปผิดที่อีกแหละอย่างนี้นะคะมันเป็นแบบนี้เลข3นะคะแต่ขยันไงทุกคนขยันนะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่3นะถ้าคุณอยากให้ลดความใจร้อนหรือว่าให้คุณมีสติสตังค์มากขึ้นหรือให้คุณรู้สึกแบบว่าไม่หงุดหงิดไม่เร่งไม่รีบเกินไปแล้วก็แบบรู้สึกอะไรเงี้ยง่ายที่สุดเลยค่ะ ให้คุณปลูกต้นไม้มงคลหน้าบ้านนะคะแล้วดูแลเขาอย่างดีอย่าให้เขาตายอย่าให้เขาเหี่ยวอย่าให้เขาเฉานะคะเพราะต้นไม้นี่ไงคะนี่นะต้นไม้นะคะต้นไม้มงคลต้นส้มก็ได้ค่ะทุกคนต้นส้มต้นน้อยๆที่มีผลน้อยๆอะค่ะหรือต้นมะลิ นะคะหรือต้นมะลิหรือต้นอะไรก็ได้ที่ต้นกุหลาบอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยต้นไม้ที่ให้ดอกก็ได้หรือเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลแต่มีแล้วละครูมีแล้วเอามาไว้หน้าบ้านแต่ไม่ใช่ตรงหน้าประตูบ้านเลยนะไว้ข้างๆหน้าประตูบ้านนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเลข3เนาะวิธีการง่ายนิดเดียวทุกคนคุณก็หาในบ้านคุณนั่นแหละเฮ้ยมีต้นกุหลาบไหมเฮ้ยมีต้นมะลิไหมเฮ้ยมีต้นส้มไหมเฮ้ยมีต้นไม้ที่ฉันชอบไหมหรือมีต้นไม้ที่ออกดอกได้ไหมนะคะ เพราะตัวนี้ค่ะทุกคนจะลดพลังงานความใจร้อนจะลดพลังงานความแบบจะเอาให้ได้ดั่งใจแบบนี้ค่ะนะคะต้องใช้ต้นไม้ค่ะต้นไม้มงคลหรือต้นไม้ดอกเท่านั้นนะคะมาวางข้างๆประตูทางเข้าบ้านนะคะ